ดกก้นมีความหมายอะไรภาษาอีสานอะไรวะอ๋อ
มีเหรอ
ดูวงเล็บอ๋อ twerk ดกก้น
อ๋อ
<laughs> คือเข้าใจว่าเป็นภาษาอีสานแล้วอะดกอย่างคือดกก้นวะ
มีใครบ้าง
อันนี้เป็นเพลงของพี่ POKMINDSET นะคะ แล้วก็ featuring พี่ Kratae RSIAM แล้วก็ Jarvis Jarvis นี่ร้องเพลงเลยนะ
ผมอะ
อะไรแบกซอนแบก
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา นายห้างเซนดัสอยากเชิญทุกคนมาเริงระบำกันตรงนี้
เคทียา
เคทียา
เอ้ย
Boy my set baby
ผิดด้านหรือเปล่า
JV ดกก้นนะดกก้นนะ ดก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 
อ่ะ
ดกก้นนะดกก้นนะ ดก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 
ดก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 
ดกก้นนะดกก้นนะ ดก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 
ดกดกดก
ดกก้นนะดกก้นนะ
ดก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 ผมอะปอกปอกปอก
ผมว่าเออ
พี่สมคิดวัสมาดอกทำงานยิกยิกเพราะกูฮอตแสงมันแยงตาเพชรจริงทองจริงไม่ใช่พรับดูแล้วโง่เฮงดูดีมีราศีมีก้ามีย่าเรียกผมว่า
ผมว่าป๊อก อ่า
daddy
แล้วอย่างหนูเรียกปะปีได้ไหมคะ
น้องลองไปถามหม่ามีได้ไหมจ๊ะพี่ไม่ชอบคนจัดฟันเรานึกภาพตามกันพี่ชอบคนจับทุกวันนะมากกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวจะนอนกัดฟันเพราะพี่จัดทุกวันทั้งบนเตียงริมระเบียงและหน้าต่าง
โทษที่หนูไม่ง่ายพี่เข้าใจนะ
โห โอ้โห เอ้ยเลิศ
ให้ดูได้แค่ตาแต่มืออย่าลูบเลย no no
แม่
ของหนูนะแพงพอดีแม่ให้มา Baby hold on I'ma give it
พอดีแม่ ให้มา
เออ
for
ลองดูลิดูอาดกลิดูอาดกชิคโบนีตา
ป๊อก
อุ้ยสวยมาก
ลิดูอาดกลิดูอาดกฮัชชาฮัชชา
เนาะ
ฮัชชา
เออ
กระเดย
เอามาซิงกันเดมาซิงมาซิงกับเพนะ
Ini rabah macam
เอากิดิงกิดิงกันเดแต่พี่จะเป็นนะดกก้นนะ
โอ
โอ้
ดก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 ก้นนะดกก้น
โอ้โห โอ้โห
แม่
ดกก้นนะ
โอ้โห
ดกก้นนะดกก้นนะ ดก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 
ถ้าพี่เป็นก้นน้ำพี่จะกระโดดเด้ง Show me how to do it and how it's working
เด็กคนนี้มันเก่งมาก
เอวจะลั่นปัดเขาบอกว่าโดนเส้นเซ็ตย่อสู่ต่อระวังจะโดนเล่น ผู้หญิงที่ดอกก้นเขาบอกว่าดูดีไม่จริงกูไม่เชื่อไหนโชว์ให้กูดูที
ป๊อก ปาติโท
และกูไม่เก่งคณิตวิทย์หรือว่าเคมี แต่ถ้าเรื่องกระดกก้นผมไว้ใจดีเจบีอยากทำอะไรเธอก็เชิญลีลาเธอไม่มีใครเกิน ชอบตอนขยับและก็ชอบตอนเธอ work JV นะครับแนวเปิด baby เปิด
เออ
ที่หนูไม่ง่ายพี่เข้าใจนะ ให้ดูได้แค่ตาแต่มืออย่าลูบเลย no no
ว้า
เออ
ของหนูนะแพง
ว
ไม่กัน
พอดีแม่ให้มา Baby hold on I'ma give it for sure
ลองดู ลิดูอาดกลิดูอาดกชิคาโบนิตา
อ่ะ
ชิคาโปนี่ตา
Lidu adok hacha hacha
ฮัชชา
ฮัชชา
เอามาซิงกันเดมาซิงมาซิงกับเพนะ
Ini rebah.
เอากิดิงกิดิงกันเดแต่พี่จะเป็นนะดกก้นนะ
ดกก้นนะ
แมงงูหางกระดิ่ง
ปอดเป็นจังหวะเลยนะ
เออ
CF ก็เก่งหน่อยได้ปะ แม่
ว้าว
เวลามันกระดกแล้วมันแบบกระเพื่อมโอ้โหโอ้โห
อือหือ
ให้พี่กระแตจริงๆไปแล้ว Dancing Queen เมืองไทยนะ แม่สอนหนูบ้างดกก้นนะ อยากทำได้เหมือนแม่ มีแม่เป็นไอดอลในการดกก้นแล้วตอนนี้ต่อไป to work
แล้วทำไมเราต้องถือมือถือไว้ตลอดเวลาด้วยอะ
พอดีเพิ่งซื้อไอ้นี่มาใส่ก็อยากลองใส่ให้มันคุ้ม มันใส่นิ้วไง
เพื่อ
ก็ถือไปอย่างงี้ไง
เขาไม่ได้เอาไว้ใส่นิ้วนะเนี่ยแบบเนี้ยหรือว่าเขาไปทำอะไรเขาไปตั้งดูหนัง
เอาเหรออ้าวไม่รู้ว่าใส่นิ้วถือเวลาถือ
ส่วนผสมเขาเอาไปตั้งดูหนังจ้า
อ้าวจริงเหรอ เอาเหรอแบบส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่แต่แบบ
อืม
พอได้มีพี่กระแตมา featuring ด้วยมันก็แบบมันก็ทำให้เพลงมันไม่ได้ดักไปขนาดนั้นอะไรมันก็มีแบบท่อน
อืม
bridge drop อะไรออกมาแบบเลิศ
อืม
ผสมผสานกันลงตัวอย่างเงี้ย
นี่ชอบความแบบว่าแบบเอาสามคนนี้มาจับมารวมกันอะมันคือความแบบที่สุดของความขิงอะมันคือ
อ๋อ
<laughs> คนนึงก็คือแบบรวยมากคนนึงก็คือสวยมากอีกคนนึงก็คือแบบเพลงกูดังกูรวยเด็กเป็นเด็กที่รวยมากอะไรแบบเนี้ยคือไปถึงแบบมันคือแบบพอมารวมกันสามคนอะเนื้อหาในเพลงมันคือความขิงขิงที่แบบดกก้นดกคือแบบมันคือความขิงอะคือแบบมีเงินมีเมียแล้วมีอะไรนู่นมีทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยก็แบบมาดกก้นสิมันมีความสุขไปด้วยกันอะไรเงี้ย
โอ้โห คนเราจะไปช่วยกัน twerk เรา
แต่ชอบนะเป็นเพลงที่เปิดในร้านเหล้าน่าจะมัน
อ่า
คือแบบถ้ามีคอนเสิร์ตแบบดกก้นเดะอะดกก้นเดะ
อ่ะดอกเกิน เดี๋ยวนะกูไปกูขอนึกภาพแป๊บนึง
<laughs> คนเมาอะเมืองเข้าใจไหมว่า
ทั้งโต๊ะทั้งเนี่ยก็ ว่าจะเป็นภาพ
เออแล้วอาจจะเล่นเล่นกับคำแบบดกเหล้าได้ด้วยนะ
อ๋อดกเหล้าอ่ะอ๋อ
เออเออเออดกเหล้าดิดกเหล้าดิอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นแบบเออ
แล้ว
น่าจะเป็น feel วันนั้น
อ๋อเออเลิศ
ในร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะสนุกมากนะครับไปติดตามดูได้กับเพลงดกก้นนะครับผมโอเควันนี้พวกเราลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ